อันนี้ลุงเห็นบอกในไลน์ว่า สะสมมานานแล้วโอ้โหเลี่ยมทองหมดทุกองค์เลย พระลุงมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย17อันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับแต่ว่าสภาพ คือลื่นมันแบบลื่นแล้วอะมองไม่เห็นหน้าแล้วนะครับผม นี่ครับแดงแล้วนะครับเหรียญแดงหมดแล้ว อันนี้ สภาพนี้เหรอผมว่าน่าจะ สวยๆมันมีแสนอยู่แล้ว สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม ไอซ์ อมูเลท by Official นะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพระเครื่องหลวงพ่อคูณนะครับ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะครับพี่นะครับผม ช่วงนี้ก็หาเช่ารอบๆบริเวณนะครับผมรอบๆบ้านก่อนนะครับผมต่างอำเภอบริเวณรอบๆใกล้ๆตัวเมืองนะครับผมไม่อยากออกไปไหนไกลนะครับช่วงนี้สถานการณ์โควิด รุนแรงมากๆนะครับผม สำหรับพี่ๆนะครับพี่ๆท่านใดที่ต้องการส่งพระนะครับผมมาขายให้ผมเช่านะครับ ตอนนี้ขอเปลี่ยนเป็นการส่งทางไปรษณีย์นะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะครับ วันนี้นะครับผมมีเช่าพระนะครับผมเป็นชุดใหญ่ ไปดูกันว่าเราจะได้พระเครื่องหลวงพ่อคูณอะไรบ้างนะครับ วันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเด็ดแน่นอนห้ามพลาดครับลุย โอเคครับตอนนี้จะถึงเป้าหมายแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาโทรหาพี่เขากันแป๊บหนึ่งนะครับผม นะครับ จะนัดเจอกันตรงไหนนะครับ โอเค ขอให้รับนะ มาขนาดนี้แล้ว ไม่รับนี่ยุ่งเลย <laughs> อ๋อไม่รับ ยุ่งเลยนะเนี่ยถ้าไม่รับนะ มาไกลด้วยนะ
ครับ
อ่ะโอเค โอเคครับพี่ จะถึงแล้วครับ
ไงเนี่ย ฮะ
จะถึงแล้วครับที่นัดดูพระนะพี่
ตรงไหน อยู่ไหน
ตอนนี้ผมจะถึงแล้วเนี่ย
ก็นั่นแหละตรงขายต้นไม้ฝั่งซ้ายใช่ไหมเลยปั๊มมาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับพี่ใช่ครับ
นั่นแหละจะมีร้านกาแฟอยู่พอดีต้องล้างมือก่อนครับ
โอ ครับพี่ครับโอเคครับพี่ครับเชิญครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ โอเคนะครับผม นึกว่าจะไม่รับสายซะแล้ว ใจหายหมดนะครับ มาไกลซะด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูพระกันวันนี้นะครับผมชุดใหญ่นะครับผมบอกไว้เลยติดตามเลยนะครับวันนี้ชุดหลวงพ่อคูณนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคมา ตอนนี้ก็มา เจอลุงเขาแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวลุงเอาพระมาให้ดูนะครับผม มาครับขอดูพระลุงก่อนเลยแล้วกัน
Okay.
นะครับ ในนั้นก็พระเหมือนกันใช่ไหมครับ โอเค เป็นเหรียญ17เจริญพรนะครับ17ก็เจริญพร เจริญพรก็ ถือว่าสวยดีนะครับถือว่าสวยดี โอเค17บล็อกคอปาดเลี่ยมทอง โอเค อันนี้ก็เป็นพระเนาะผมขอดูพร้อมกันเลยได้ไหมครับจะได้ นะกัน อันนี้ลุงเห็นบอกในไลน์ว่า สะสมมานานแล้ว สะสมมานานแล้วโอ้โหเลี่ยมทองหมดทุกองค์เลย เนาะเลี่ยมทองหมดทุกองค์เลย เราขอดูทีละองค์นะพี่นะ พระลุงมีแต่สวยๆนั่นเลย โอเคอมมาก เดี๋ยวจะแยกบล็อกธรรมดากับบล็อกห้าแตกไว้แล้วกันนะครับ ลุงทราบบล็อกไหมครับ <laughs> ไม่เลย
ไม่
<laughs> คือเก็บอย่างเดียว
จ้ะ
17โอเค อ๋อนี่เนื้อนวะเนี่ยใช่ไหมครับ เนื้อนวะ
น่าจะ
นี่เนื้อนวะนะแต่สภาพ จะลื่นๆหน่อยน่าจะแขวนมาก่อนหน้าที่จะมาเลี่ยม โอ้โหพระมีแต่สวยๆเลยนะครับลุง เจริญพรบน บล็อกธรรมดาโอเค อันดับแรกนะลุงเดี๋ยวผม ลุงบอกไม่ทราบบล็อกนะครับผมคือผมบอกตรงนะครับว่า จะมีบล็อก5แตกนะครับผมที่ผมแยกไว้นี่ครับบล็อก5แตก ก็คือบล็อก5แตกจะเป็นบล็อกนิยม นะครับ แล้วก็จะมีบล็อกธรรมดานะครับผมจะแยกไว้ในบล็อกธรรมดา ทีนี้ ขอถามราคาก่อนนะครับบล็อก5แตกเนี่ยครับ บล็อก5แตกลุงเปิดไว้เท่าไหร่ครับ บล็อก5 แตก
ผมก็อยากได้สัก20,000
20,000แล้วครับ พร้อมทอง คือบล็อก5แตกผมตีแบบผมซื้อแบบ ไปขายได้นะครับราคา5แตกสัก 17,000เพราะผมน่าจะขายได้ไม่ข้าม20,000 17,000ไหวไหมล่ะผมคือบอกตรงว่าคือถ้าเป็นบล็อกธรรมดาเนี่ยอย่างนี้บล็อกธรรมดาเนี่ยเห็นไปเปลือยขายกันอยู่ประมาณ10,000ผมซื้อ 11,000 11,500 12,000ทองประมาณ 3,000นะครับผมประมาณ 13,000อย่าง5แตกนิยมขึ้นมาหน่อยเหรียญไปเปลือยก็เล่นอยู่ประมาณ 14,000 14,000 15,000ทองประมาณ 2-3 พันก็ผมก็ซื้อประมาณ 17,000ขายได้ประมาณ 18,000 19,000ประมาณนี้ครับผมเนี่ย นะครับ
ก็บวกเพิ่ม สักพัน
บวกเพิ่ มสักพัน เหรียญละพัน
เพิ่ม
เพิ่มเหรียญละพันใช่ไหมครับ เหรียญละพันเหรียญละพัน จะรอดไหมนะ โอเคอ่ะพี่เหรียญละพันได้งั้น จบ5แตกนะครับ5แตกสี่เหรียญนี้จบเหรียญละ 18,000ทีนี้ บล็อกธรรมดาจะมีบล็อกคอปาดนี่ครับนะผมกับบล็อกอมหมาก อันนี้ สัก 14,000ได้ไหมครับ พร้อมทอง ลุงคือลุงเขาไม่รู้ราคานะครับซื้อมาตั้งแต่10 กว่าปี10 15 ปีแกบอกตอนนั้นเหรียญละพันกว่าบาท นะครับคือเนี่ยครับเก็บพระ <laughs> เก็บพระทุกวันนี้ราคาขยับเป็นหลักหมื่นหมดแล้วนะครับครับถ้าเกิดเป็นนวะอะไรจุดนี้ 2-3 หมื่นแน่นอนนะครับอันนี้ ตอนนี้ก็คือมีแต่หลักหมื่นขึ้นแน่นอนครับ17,000ตอนนี้นะครับผมตอนนั้นลุงซื้อเหรียญละพันกว่าบาทนะครับ ตอนนี้ก็มาขอลุง อันนี้สัก 14,000ได้ไหมลุงครับ สองเหรียญละ อันนี้จะหย่อนกว่าเหรียญนี้นิดนึงเหรียญนี้จะสวยกว่าแต่ตีเฉลี่ยไปเลย เอามาเฉลี่ยกัน
แบ่งได้
14,000เนาะโอเคอันนี้ 14,000ทีนี้เจริญพรครับเจริญพรมอขีด อันนี้ผมขายได้ประมาณ10,000พร้อมทอง 16,500ได้ไหมครับ 16,500เป็นมอขีด แล้วก็นิยมสุดก็จะเป็นลอลิงใหญ่ติดไหล อันนี้อ๋อนี่ลอลิงใหญ่ติดไหลครับอันนี้ซื้อได้ 18,000 ราคาผมบอกตรงๆครับผมก็ทำราคาลง YouTube ไปเลยครับลุง ครับ 18,000 ไหวไหมครับเจริญพร
ได้ได้ครับ
18,000 โอเคเจริญพร 18,000 องค์นี้สัก ไม่เลี่ยมทององค์นี้สัก13,500ได้ไหมครับ เจริญพร
เพิ่มอีกสักห้าได้
สัก5โอเคอ่ะ
เพิ่มอีกห้า
โอเคครับนะครับผมเพราะว่าซื้อหลายชิ้นด้วย 13,500 เป็น 14,000 รับเสด็จเนื้อเงิน เลี่ยมทอง อันนี้สัก 11,000 ได้ไหมครับ ถ้าลุงไม่ไหวยังไงหรือยังไงบอกได้แล้วลุงนะ <laughs> ผมก็จะขยับตามที่หรืออันไหนที่มันไปไม่ไหวผมก็จะ ขอลุง
เพิ่มอีกสักห้าได้ไหม
11,500 อ่ะโอเคครับลุงเพราะวันขายได้ประมาณ12 12,500 17อันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับแต่ว่าสภาพ คือลื่นมันแบบลื่นแล้วอะมองไม่เห็นหน้าแล้วนะครับผม นี่ครับแดงแล้วนะครับเหรียญแดงหมดแล้ว สภาพนี้เหรอผมว่าน่าจะ สวยๆมันมีแสนอยู่แล้วอันนี้ผมมองว่า ตอนนี้พระน่าจะเหลือประมาณทัก ความสวยเลยประมาณทัก 30-40% อ่ะเหรียญนี้ไปเปลือยน่าจะเล่นอยู่ประมาณ ที่ผมขายได้น่าจะไม่เกิน 35,000 40,000 พร้อมทอง นี่ลุงอันนี้คงนี้ได้ทองหนา
ประมาณ7 ทอง7 กรัม
ใช่ไหม 7 กรัมใช่ไหมอ๋อ7 กรัม อันนี้สัก 45,000 ได้ไหมครับ เนื้อนวะ แต่ว่า สภาพใช้นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าสวยๆหลักแสนแน่นอนนะครับอันนี้สภาพใช้นะครับด้านหลังมองไม่เห็นยันแล้วนะครับ ด้านหลังมองไม่เห็นยันแล้วนะครับ นะครับผม ด้านหลังมองไม่เห็นยันแล้ว
ได้ครับได้
เนาะ 40,000 โอเค 1947เลี่ยมทอง 1947เลี่ยมทองนี้พระเล่นผมซื้ออยู่ประมาณ 4,000 4,500 ร่วมทอง เหรียญละ 7,000 ได้ไหมครับ อันนี้ผมซื้อนี่คือผมทำราคาลง YouTube นะลุงคือลุงไปดูได้นะครับถ้าเกิดหลานอะไรเปิดให้ดูได้นะที่ผมซื้อลุงไปวันนี้
เพิ่มอีกหน่อยได้ไหม
เพิ่มเหรียญละ500ได้ไหมล่ะ
ได้
โอเคอ่ะ เพิ่มเหรียญละ500นะครับผม 7,500 1,500 โอเค เพชรน้ำเอกเนื้อเงิน พร้อมทองแต่เรื่ององค์นี้ทองน่าจะหนา องค์นี้ 11,000 ได้ไหมครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินเป็นมา
ได้
11,000 เหรียญรวยไม่เลิกเนื้อเงิน ตลาดไซ เลี่ยมทอง อันนี้ สององค์นี้15,000ได้ไหม ตลาดไซพระเล่นหลักร้อย พระเล่นหลักร้อยตลาดไซ ทองตีไปสัก 3,000 อันนี้เนื้อเงิน เนื้อเงินก็เล่นอยู่พันกลางๆรวมทองสององค์นี้15,000ได้ไหมครับ
ได้ได้เลย
ได้เนาะโอเค เดี๋ยวโอนเงินให้ลุงแล้วกันนะครับผม จบไปนะครับ วันนี้เช่าพระนี่ก็ 224,500นะครับ เดี๋ยวโอนเงินให้ลุง
Okay.
ธนาคารอะไรครับลุง ธนาคารอะไรครับ บอกธนาคาร
ออมสินครับ
ออมสินเนาะโอเค
เดี๋ยวผมจดให้ไง
ได้ครับได้ครับสมุดก็ได้ครับมา ลุงจำหมายเลขไม่ได้ โอเคครับ 2 0 2 0 4อ่ะโอเค โอนไปแล้วครับลุงมีข้อความเตือนไหมครับเราลุงดูก่อนโอนเงินเรียบร้อยนะครับผม โอนเงินเรียบร้อยนะครับ นะครับ ดูเช็คยอดเงินก่อนนะครับลุงครับนี่ครับโอนไปเรียบร้อยนะครับ ครับผม เดี๋ยวให้ลุงเช็คเงินเข้าธนาคารเรียบร้อยนะ โอเควันนี้มาเช่าพระนะครับผม นี่ครับในชุดนี้นะครับผม หมดไป200,000กว่ารอบนี้ โอเคครับขอบคุณลุงมากๆครับผมขอบคุณลุงมากๆนะครับที่แบ่งปันนะครับถ้ามีพระเครื่องหลวงพ่อคูณหรือที่บ้านมีก็ส่งไปได้นะครับผมให้หลานส่งไปได้นะครับ โอเคนะครับผมได้ออกมาเช่าพระนอกสถานที่นะครับยังไงก็นะครับผม ใครที่ชอบคอนเทนต์นี้นะผมอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนในคลิปครั้งต่อไปนะครับผมไอซ์ อมูเลต Official นะครับช่องพระเครื่องหลวงพ่อคูณนะครับเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ